ตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังประสบกับความยากลำบากอยู่หรือเปล่า หรือคุณอาจสงสัยว่าทำไมสิ่งต่างๆ เหล่านี้ถึงได้เกิดขึ้นกับคุณอยู่เสมอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life เนื้อหาที่คุณกำลังจะได้รับฟังต่อไป เป็นเนื้อหาที่ผมแปลมาจากช่องต่างประเทศ ชื่อว่า CNN สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ Why the Universe Put You Through So Much Pain หรือทำไมจักรวาลถึงทำให้คุณประสบกับความเจ็บปวดอย่างมากมาย เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า คุณเคยตั้งคำถามเหล่านี้มากกว่าหนึ่งครั้ง หรือไม่แน่ว่าบางทีคุณเพิ่งถามคำถามเหล่านี้ไปในวันนี้ด้วยซ้ำ ทำไมฉันต้องเจอเรื่องนี้อยู่ตลอด ทำไมต้องเป็นตอนนี้ ทำไมสิ่งต่างๆ ถึงไม่มีวันสิ้นสุดเสียที ด้วยน้ำหนักของภาระที่คุณแบกเอาไว้ แต่สิ่งที่ได้กลับกลายเป็นความเงียบจากเบื้องบน ไม่มีอะไรที่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย คุณทำสิ่งที่คุณทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเชื่อ หวัง พยายาม แต่ถึงกระนั้น สิ่งที่คุณปรารถนาก็ยังหลุดลอยจากคุณไป ราวกับว่าจักรวาลนั้นกำลังต่อต้านคุณ ผลักดันคุณจนเกินขีดจำกัด หรือมีอะไรบางอย่างที่ปอกลอกทุกอย่างออกไป จนเหลือเพียงแค่เศษเสี้ยว จนทำให้ถึงจุดหนึ่ง ความเจ็บปวดก็ทำให้คุณด้านชาและหมดเรี่ยวแรงศรัทธาของคุณเปราะบางลงไป แนวคิดเรื่องการมีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่า กลับรู้สึกเหมือนเป็นภาพลวงตาที่ช่างดูโหดร้าย แต่คุณยังอยู่ที่นี่รับฟังต่อไปและค้นหาต่อไป บางทีอาจไม่ใช่เพราะความหวัง แต่เป็นความจำเป็น บางทีคุณอาจเจ็บปวดเกินกว่า จะแกล้งทำอะไรอื่นได้อีกต่อไป แต่ในความเจ็บปวดนั้น กลับมีบางอย่างที่แท้จริงซุกซ่อนอยู่ มีบางสิ่งที่จักรวาลมองเห็น แต่โลกกลับละเลย ความเจ็บปวดที่คุณได้รับนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ นี่ไม่ใช่การลงโทษ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ไร้ความหมาย สิ่งที่ดูเหมือนเป็นการอกหักอย่างไม่รู้จักจบสิ้นนั้น อาจเป็นรากฐานของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็เป็นได้ ข้อที่ 1 เงื้อมมือที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังความเจ็บปวด ความเจ็บปวดมักจะปกปิดจุดประสงค์ของมัน มันอาจเข้ามาหาคุณเหมือนเป็นโจรที่ไม่ได้รับเชิญ ไร้ทิศทางและไร้ความปราณี ไม่มีคำเตือน ไม่มีเหตุผล มีเพียงแค่ความสูญเสียและความเจ็บปวดที่ว่างเปล่า เป็นความสับสน สิ่งต่างๆที่เคยมีความชัดเจนสำหรับคุณ กลับกลายเป็นความพล่ามัว สิ่งที่เคยให้ความสบายใจ แต่ตอนนี้ให้ความรู้สึกว่าห่างไกล หรือถูกพลากออกไปโดยสิ้นเชิง แต่ภายในความโกลาหลนี้มีความแม่นยำที่ซ่อนอยู่ ซึ่งไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แม้ว่าจะรู้สึกว่าไร้เหตุผล แต่ความเจ็บปวดที่สัมผัสชีวิตของคุณนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ไร้จุดมุ่งหมาย จักรวาลไม่เคยทำอะไรที่สูญเปล่า ทุกๆบาดแผล ทุกความล่าช้า ทุกความผิดหวัง ล้วนมีน้ำหนักของความหมาย ที่แม้ว่าความหมายนั้นจะปรากฏออกมาอย่างเชื่องช้าก็ตามที โลกส่วนใหญ่บอกให้คุณหลีกเลี่ยงความทุกข์ ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม สังคมให้ค่าความสะดวกสบาย ยกย่องทางลัด และให้ค่ากับความพึงพอใจแบบทันทีทันใด แต่กฎแห่งการดำรงอยู่ลึกซึ้งมากกว่านั้น มันไม่ได้ทำงานบนพื้นฐานของความสะดวกสบาย แต่มันดำเนินการด้วยการบ่มเพาะ ในเศรษฐศาสตร์ของจักรวาลนั้น ความเจ็บปวดมิใช่การลงโทษ แต่เป็นกระบวนการ เป็นไฟที่ช่วยในการชำระล้าง ไม่ใช่ใบมีดแห่งการทำลายล้าง ผู้ใดก็ตามที่ถูกเรียกร้อง ให้แบกรับความจริงแท้ที่หนักหน่วงนั้น จะต้องละทิ้งทุกสิ่งที่ตื้นเขินออกไปเสียก่อน เพื่อที่จิตวิญญาณของเขาจะกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ มันจะต้องถูกปลดเปลื้องสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่ออกไปจนหมดสิ้น เงื้อมมือที่อยู่เบื้องหลังความเจ็บปวดนั้น ไม่ใช่เพราะคุณประมาท แต่เป็นเพราะมันจะกลายเป็นทักษะของคุณต่อไป มีเหตุผลว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้นได้ยากในเวลากลางวัน เมล็ดพันธุ์นั้นเจริญเติบโตในความมืด หนอนผีเสื้อสลายไปในความเงียบงัน ก่อนที่ปีกของมันจะโผล่กลายเป็นผีเสื้อ การกระทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงมักจะคล้ายกับการพังทลาย คุณอาจมองชีวิตของคุณและเห็นเพียงเศษซาก แต่ภายใต้ซากปลักหักพังนั้น มีบางสิ่งที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์กำลังหยั่งรากลึก การทำลายไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้คุณลดทอนคุณค่า แต่เพื่อปรับคุณให้เข้าที่ เพื่อให้โครงสร้างเก่าได้ถูกเคลียร์ออกไป นั่งร้านของความเชื่ออันตื้นเขิน ความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง และอัตลักษณ์จอมปลอมจะต้องพังทลายลงไปเสียก่อน เพื่อให้สิ่งที่แข็งแกร่งและแท้จริงกว่า สามารถเกิดขึ้นมาทดแทนได้ คุณไม่ได้ถูกเพิกเฉย คุณไม่ได้ถูกละทิ้ง แต่คุณกำลังถูกบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ ในฤดูกาลที่คุณอาจไม่ได้เลือก ในดินที่คุณไม่เข้าใจ แต่ถึงกระนั้น ที่นี่เองที่รากของคุณกำลังเติบโต แม้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งโลกนั้นอาจไม่ได้เฉลิมฉลอง แต่คุณยังคงเติบโตต่อไป ทุกความอกหักกลับกลายเป็นปุ๋ยหมักสำหรับปัญญา ทุกความเงียบสอนให้คุณฟังอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และอย่างช้าๆ จิตวิญญาณของคุณเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ โดยแทบจะรับรู้ไม่ได้ ซึ่งนี่ไม่ใช่สิ่งที่เคยมี แต่เป็นไปตามสิ่งที่มันกำลังจะกลายเป็น ความเจ็บปวดเองนั้นได้กลายเป็นสถาปนิกของความลึกซึ้ง ในความนิ่งสงบของความทุกข์ที่เสียงของอัตตาเริ่มจางหายไป คุณจะเริ่มได้ยินเสียงสะท้อนของบางสิ่งที่เก่าแก่ยิ่งกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เป็นนิรันดร์นั่นก็คือจักรวาลไม่ได้กำหนดชะตากรรมด้วยความเร่งรีบ มันไม่สนใจความสำเร็จที่ตื้นเขิน แต่มันสนใจความสำคัญที่ยั่งยืน ดังนั้นมันจึงค่อยๆแกะสลักอย่างช้าๆ และมักจะเกิดความเจ็บปวด เพื่อสร้างคุณลักษณะที่ครั้งหนึ่งเคยมีแค่ความทะเยอทะยานเพียงเท่านั้น ยิ่งคุณรู้สึกว่างเปล่ามากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีพื้นที่มากขึ้น ที่จะใช้เติมเต็มสิ่งที่คงอยู่อย่างแท้จริงในที่สุด สิ่งที่ดูเหมือนความสูญเสียอาจเป็นสิ่งที่ปกป้อง สิ่งที่คุณเคยดูเหมือนความล้มเหลว อาจกลายเป็นรากฐาน ความแตกหักในมือจักรวาลนั้นไม่เคยเป็นจุดจบของเรื่องราว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปิดเผย ไม่ใช่ในแบบที่คุณเคยอ่านเจอในหนังสือ แต่เป็นแบบที่คุณรู้สึกได้จากแก่นแท้ของคุณ เมื่อโลกของคุณเกิดการสั่นสะเทือน สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือสิ่งที่เป็นจริง และในช่วงเวลาที่ถอดออกมาเหล่านั้น เมื่อหน้ากากภายนอกหายไป เมื่อมือของคุณว่างเปล่า สิ่งที่พิเศษบางอย่างก็เริ่มก่อตัวขึ้น ความชัดเจน ความลึกซึ้ง จุดมุ่งหมาย การพังทลาย ไม่ได้เป็นสิ่งที่ฝังคุณ แต่มันทำให้คุณกำเนิดขึ้น แม้ว่าในตอนนี้คุณอาจยังไม่เห็น แต่ก็มีมือล่องหนที่ยอมให้ความเจ็บปวดนั้น ได้กลายเป็นพื้นฐานเพื่อการเจริญเติบโตของคุณเช่นเดียวกัน มีมือที่ซ่อนเร้นอยู่ ซึ่งทำให้สิ่งต่างๆแตกสลายด้วยเจตนา มันคือเปลวเพลิงบริสุทธิ์ที่มีภาษาเป็นของมันเอง จนเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคุ้นเคยได้ถูกพลากไป เมื่อตัวตนที่เป็นเท็จเริ่มคลี่คลาย เสียงอีกแบบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ มันไม่ได้ส่งเสียงดัง มันไม่ได้มาในคำพูดที่ปลอบโยน หรือความอบอุ่นของความมั่นใจ แต่มันพูดในความเงียบ ด้วยความเข้มข้น ด้วยความเปลี่ยนแปลง เตาเผาจะกลายเป็นห้องเรียน และความเจ็บปวดจะกลายเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในการสอนภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งกว่า สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงแค่คำอธิษฐานที่ผิวเผิน แต่บัดนี้กลับเป็นเสียงร่ำร้องที่ดังขึ้นจากแก่นแท้ของตัวคุณ นี่ไม่ใช่คำขอเพื่อความช่วยเหลือ แต่เป็นการเรียกร้องเพื่อการเปิดเผยตัวเอง เปลวไฟไม่ต้องขออนุญาต มันเพียงแค่เผาไหม้ แต่ในการเผาไหม้นั้นมีความชัดเจนซ่อนอยู่ สิ่งใดๆก็ตามที่ไม่ใช่ของแท้จะไม่สามารถอยู่รอดจากเปลวไฟนี้ได้ ความทะเยอทะยานที่หยั่งรากลึกในอัตตา แผนการที่ถูกสร้างขึ้นโดยไม่สอดคล้อง ความยึดติดที่เคยมอบเอกลักษณ์ล้วนละลายหายไปในความร้อนเหล่านี้ และเมื่อเป็นเช่นนั้น สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือ สิ่งที่ไม่สามารถพลากไปจากตัวคุณได้ ศรัทธาที่ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ ความใกล้ชิดไม่ได้เกิดขึ้นอยู่กับคำตอบ จุดมุ่งหมายที่ไม่พังทลายลงภายใต้แรงกดดัน คุณจึงสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรที่มีน้ำหนักชั่วนิรันดร์และอะไรที่เป็นแค่เครื่องประดับ มีความเป็นจริงบางอย่างที่มีเพียงเนื้อเยื่อของแผลเป็นเท่านั้นที่สามารถถ่ายทอดออกไปได้ ไม่ใช่เพราะว่ามันซับซ้อนเกินไปสำหรับสติปัญญา แต่เป็นเพราะคุณต้องสัมผัสก่อน จึงจะสามารถรับรู้มันได้ คำพูดที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความสบายใจ มักจะฟังดูว่างเปล่าสำหรับผู้ที่เจ็บปวด แต่คำพูดที่พูดออกมาจากเปลวไฟภายใน จะมีพลังที่สะท้อนตัดผ่านสิ่งต่างๆได้ พวกมันไม่ใช่เสียงสะท้อน พวกมันคือเครื่องมือ วิญญาณที่ทนต่อไฟ เรียนรู้ที่จะพูดน้อยลง เพื่อได้ยินและฟังมากขึ้น เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และในความเข้าใจนั้น อำนาจบางอย่างก็ถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่อำนาจของพลัง แต่เป็นการดำรงอยู่ในปัจจุบัน ที่คนอื่นฟังคุณ ไม่ใช่เพราะคุณเสียงดัง แต่เป็นเพราะสิ่งที่คุณพูดนั้น คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ดังนั้น เปลวไฟจึงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเสียง เป็นจุดเริ่มต้นของการหยั่งรากลึก จุดเริ่มต้นของความลึกซึ้ง จิตวิญญาณที่ได้โผล่ออกมาจากเตาเผา ไม่ใช่การเผาไหม้ แต่คือการได้รับการชำระล้าง เป็นสิ่งที่จริงแท้และแข็งแกร่ง จิตวิญญาณไม่กลัวความเงียบของจักรวาลอีกต่อไป เพราะมันได้เรียนรู้แล้วว่า ความเงียบไม่ใช่การขาดหาย แต่มันคือความใกล้ชิดมากขึ้น มันจะทำให้คุณพูดภาษาของไฟได้คล่องขึ้น และในการทำแบบนั้น คุณจะพูดภาษาของความเข้มแข็ง อันเงียบสงบได้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งมีเพียงผู้ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเท่านั้น จะสามารถรับมือกับมันได้ ข้อที่ 2 ภาชนะแห่งแผลเป็นและผู้ส่งแสงสว่าง เมื่อคุณออกจากเปลวไฟ บางสิ่งจะเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่รอบตัวของคุณเท่านั้น แต่เป็นภายในตัวของคุณเองด้วย คุณไม่ต้องแบกรับตัวเองด้วยความเร่งรีบอีกต่อไป เพื่อให้ใครก็ตามได้มองเห็นคุณ หรือให้คนอื่นๆยอมรับคุณ หรือให้ใครเข้าใจคุณ แต่คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่ทรงพลังกว่ามาก นั่นก็คือ หลักฐาน หลักฐานที่คุณอดทนและที่สำคัญกว่านั้นคือคุณได้พัฒนามากขึ้น โลกที่เคยวัดคุณค่าด้วยความสมบูรณ์แบบของคุณกลับกลายเป็นการเริ่มตระหนักว่าจักรวาลนั้นคัดเลือกผู้ส่งสารของมันจากรอยแผลเป็นที่เกิดขึ้น นี่ไม่ใช่แผลที่มองไม่เห็นซึ่งถูกซุกซ่อนไว้อย่างระมัดระวังแต่เป็นบาดแผลที่มองเห็นได้ซึ่งเป็นประจักษ์พยานของการอยู่รอดสิ่งเหล่านี้คือเครื่องหมายของผู้ที่เดินผ่านความทุกข์ทรมานและยังคงยืนหยัดอยู่ได้ซึ่งไม่ใช่ด้วยความขมขื่นแต่ด้วยความรอบรู้ แผลเป็นพูดภาษาที่คำพูดมักพูดไม่ได้พวกมันพูดว่าฉันเคยอยู่ที่นั่น พวกมันพูดว่าฉันรู้ว่าความเจ็บปวดหมายถึงอะไร ในโลกที่เต็มไปด้วยการแสดงไม่มีอะไรที่ดึงดูดใจไปกว่าความจริงใจอีกแล้ว ผู้ที่เคยมีความทุกข์อย่างสาหัสและเลือกการเยียวยาเขาคนนั้นจะกลายเป็นแสงนำทางที่ไม่ใช่ด้วยกำลังแต่ด้วยการดำรงอยู่ พวกเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าเหตุใดพวกเขาจึงเปล่งประกายผู้คนก็รู้สึกถึงมันได้ มีแรงดึงดูดในความนิ่งสงบของพวกเขาเป็นความน่าเชื่อถือในความแข็งแกร่งที่เงียบสงบ แสงที่พวกเขาถืออยู่ไม่ได้ส่องสว่างจ้าแต่มันเป็นสิ่งที่ช่วยนำทาง มันไม่ได้อวดอ้างแต่กำลังกวักมือเรียกสำหรับผู้ที่ยังคงหลงทางในความโกลาหลนั้น สิ่งนี้ไม่ได้ถูกดึงดูดด้วยหลักคำสอนแต่ด้วยความจริงของสิ่งที่พวกเขาพบเห็นในชีวิต ความเจ็บปวดได้เปลี่ยนไปจนกลายเป็นพลังแต่ไม่ใช่ในแบบที่ครอบงำมันกลายเป็นพลังแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อรักษาเสถียรภาพ บุคคลที่เสียเลือดและได้รับการเยียวยาแล้วจะไม่หวาดกลัวต่อความไม่สมบูรณ์แบบอีกต่อไป พวกเขาโอบรับมันพวกเขาไม่ได้พูดในฐานะนักเทศน์แต่ในฐานะของการเป็นหลักฐานทุกย่างก้าวหลังจากความแตกหักจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเทศนาแบบเงียบๆและการเทศนานั้นไม่ต้องการการปรบมือมันต้องการเพียงแค่การกระทำตามเพราะจักรวาลนั้นจะไม่เรียกหาผู้ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แต่มันคิดถึงคนที่ถูกแตะต้องได้คนที่บาดเจ็บคนที่เดินช้าลงแต่ก็มีบางสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในความเงียบของพวกเขา การเยียวยาไม่ได้ลบล้างสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มันช่วยมอบสิ่งใหม่ให้เลย การทรยศความสูญเสียความล้มเหลวไม่ได้หายไปแต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบูชา มีความย้อนแย้งที่แปลกประหลาดในวิธีที่ภาชนะที่บุบสลายมากที่สุดกลับกลายเป็นภาชนะที่เปล่งประกายมากที่สุดด้วย แสงจะสามารถซึมผ่านรอยแตกได้ง่ายกว่ากระจกที่ไม่เคยได้รับการแตะต้อง และในรอยแตกเหล่านั้นคนอื่นๆจะเริ่มมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเองว่าเขาเองก็สามารถไถ่บาปได้ ความเจ็บปวดได้สร้างพลังแบบเป็นส่วนตัวให้กับคุณ คุณไม่ได้นำเสนอทฤษฎี แต่คุณเสนอประจักษ์พยาน ไม่ใช่เพื่อยกระดับตัวเอง แต่เพื่อเตือนให้คนอื่นรู้ว่า การลุกขึ้นอีกครั้งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ จักรวาลไม่ได้ยกระดับคนที่มีประวัติการทำงานที่ดูดี แต่มันยกระดับคนที่มีหัวใจที่พร้อมต่อการยอมจำนน และหัวใจที่ยอมจำนนนี้เอง คือหัวใจที่รอดพ้นจากการล่มสลายได้ การอยู่รอดนั้นได้มอบอำนาจให้แก่บุคคล ไม่ใช่แบบเสียงตะโกนจากเวที แต่เป็นแบบที่กระซิบบอกโดยตรง ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดของใครบางคน เมื่อคุณเยียวยาตัวเองได้อย่างแท้จริง ชีวิตก็จะกลายเป็นสิ่งที่มากกว่าแค่เรื่องของคุณ มันจะกลายเป็นกระจกเงา เป็นเข็มทิศ เป็นแสงสว่างสำหรับผู้ที่ยังไม่สามารถผ่านพ้นมันไปได้ ไม่ใช่เพราะคุณเกิดแผลเป็น แต่เป็นเพราะคุณมีแผลเป็นนั้น แผลเป็นของคุณสามารถเป็นสิ่งที่เปล่งประกายได้ ไม่ใช่ในฐานะสัญลักษณ์ของความอับอาย แต่เป็นภาชนะแห่งแสงสว่าง เป็นบางสิ่งที่ละเอียดอ่อน แต่ลึกซึ้งที่เริ่มเผยให้เห็นจากการยอมจำนน ไม่ใช่เพราะความเหนื่อยล้า หรือความหวาดกลัว หรือความพ่ายแพ้อีกต่อไป แต่เป็นเพราะการเปิดเผย คุณได้เห็นแล้วว่าการยึดติดแบบแนบแน่น ไม่ได้ช่วยปกป้องคุณ แต่มันกักขังคุณเอาไว้ ผ่านทางความเจ็บปวด ภาพลวงตาของการควบคุมก็จะสูญสลายไป คุณไม่มีแรงกระตุ้นที่จะไปบังคับจักรวาลให้เป็นไปตามความต้องการของคุณอีกแล้ว แต่คุณจะเริ่มปรับตัวให้สอดคล้องกับมันแทน และด้วยการปรับตัวนั้น การยอมจำนนจะไม่ใช่จุดอ่อนอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นฐานแห่งอำนาจ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเป็นการยอมแพ้ แต่มันหมายถึงการปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมผลลัพธ์ทุกอย่าง และสุดท้ายก็ปล่อยให้ปัญญาที่มองไม่เห็น ซึ่งชี้นำการแตกหักของคุณ ได้ชี้นำการเปลี่ยนแปลงของคุณด้วยเช่นเดียวกัน การยอมจำนนอย่างแท้จริง ไม่ใช่การยอมแพ้อย่างเฉยเมย แต่มันคือการแสดงออกถึงศรัทธาที่กล้าหาญ การปล่อยวางนั้นต้องใช้ความแข็งแกร่งมากกว่าการต่อต้าน และหากคุณทำได้ พื้นที่ว่างก็จะถูกสร้างขึ้น เป็นพื้นที่ที่ความภาคภูมิใจเคยอยู่ พื้นที่เก่าของความกลัวที่เคยกระซิบ หรืออัตตาที่เคยเกาะติด พื้นที่ดังกล่าวจะกลายเป็นเหมือนห้องที่มีพลังมองไม่เห็นที่เริ่มเคลื่อนไหว แต่ไม่ใช่พลังในแบบที่เรียกร้องหรือบีบบังคับ แต่เป็นพลังงานที่ไหลเวียนอย่างไม่ต้องออกแรง มั่นคงและแม่นยำ คุณเริ่มเข้าใจว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ทำงานเหมือนกับการครอบงำทางโลก จักรวาลนั้นไม่ได้ทำงานผ่านการแสดง แต่ผ่านการจัดวางตำแหน่ง และตำแหน่งนั้นมักจะต่ำอยู่เสมอ ไม่ใช่ในเรื่องของมูลค่า แต่ในเรื่องของการยอมจำนน คือการบอกว่า ฉันไม่ดิ้นรนที่จะเป็นคนที่ฉันต้องเป็นอีกต่อไป ฉันเต็มใจที่จะกลายเป็นคนที่ฉันควรจะเป็นมาตลอด ในสภาวะนี้ ภาระต่างๆจะถูกยกออกไป เสียงรบกวนต่างๆจะค่อยๆเบาลง และความชัดเจนก็จะยิ่งคมชัดมากขึ้น คุณไม่ต้องแข่งขันเพื่อให้คนอื่นได้ยินว่า คุณถูกต้อง หรือได้รับการยอมรับอีกต่อไป คุณเพียงแค่ดำรงอยู่ และในการดำรงอยู่นั้นเอง ประตูที่มองไม่เห็นจะเริ่มเปิดออก ไม่ว่าจะเป็นภายในตัวคุณ และจากรอบๆตัวคุณ สิ่งที่ย้อนแย้งก็คือ ด้วยการเผยเห็นตัวตน เมื่อคุณยอมแพ้ต่อการต่อสู้ที่จะคงการควบคุมเอาไว้ ตอนนี้เองคุณจะสามารถเข้าถึงบางสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อดีตของคุณพร้อมกับความล้มเหลวและความเจ็บปวดทั้งหมด จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรม แต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปลบล้าง สิ่งต่างๆที่เคยทำให้คุณหมดคุณสมบัติ ตอนนี้จะทำให้คุณมีคุณสมบัติ ที่จะก้าวไปถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและสง่างาม และในที่สุดคุณก็ตระหนักได้ว่า การยอมจำนนมิได้หมายถึงการสูญเสียตัวตน แต่หมายถึงการเปิดเผยตัวตน ภายใต้ชั้นต่างๆของความพยายามและความทะเยอทะยาน มีใครบางคนที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมา เพื่อบางสิ่งที่ยั่งยืนกว่า ไม่ใช่เพื่อได้รับเสียงปรบมือ แต่นั่นคือจุดมุ่งหมาย เมื่อคุณไม่ดิ้นรนอีกต่อไป คุณจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างง่ายดาย การตัดสินใจที่ไม่ได้ถูกบังคับ แต่เกิดจากความรู้สึก เป็นทิศทางที่ไม่ได้มาจากแรงกดดัน แต่มาจากความสงบเงียบ มีพลังที่มองไม่เห็นของจักรวาลกำลังทำงานในจังหวะนี้ ช้าๆ เงียบๆ และไม่อาจปฏิเสธได้ เมื่อคุณก้าวเดินไปในความแข็งแกร่งของการยอมจำนนนี้ น้ำหนักที่คุณเคยแบกเอาไว้ จะเปลี่ยนเป็นพลังที่คุณรับเอาไว้ ซึ่งในตอนนี้คุณไม่ได้พยายามที่จะเปล่งประกาย แต่คุณได้กลายเป็นแสงสว่าง ไม่ใช่จากความพยายาม แต่มาจากการยอมจำนน ไม่ใช่จากการยึดให้แน่นขึ้น แต่ด้วยการปล่อยวาง ข้อที่ 3 จากการพังทลายสู่การเกิดใหม่ หลังจากที่แตกสลาย ตัวตนใหม่ของคุณก็เริ่มฟื้นคืนขึ้นมาอย่างเงียบๆ มันมั่นคงจนแทบจดจำไม่ได้ ความเจ็บปวดที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนจะเป็นบ่อนทำลายคุณ ได้กลายมาเป็นผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อให้พลังงานของคุณเติบโตขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะกลับเป็นเหมือนเดิม และมันไม่ควรเป็นเช่นนั้นด้วย ชิ้นส่วนบางชิ้นยังคงเปลี่ยนแปลง แตกร้าว หรือหายไปทั้งหมด แต่การแตกหักเหล่านั้นเป็นสิ่งที่สามารถรับแสงสว่างได้แตกต่างออกไปแล้วในตอนนี้ เศษเสี้ยวของชีวิตเก่าของคุณเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างใหม่ สิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่ทรงพลังมากขึ้นและเป็นจริงมากขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่เคยรู้สึกเหมือนการทำลายล้างค่อยๆเผยให้เห็นว่าเป็นการออกแบบของพระเจ้า จักรวาลนั้นไม่ได้ฟื้นฟูด้วยการย้อนเวลากลับไป แต่จักรวาลจะกอบกู้โดยการเขียนความหมายใหม่ให้กับคุณ แผลเป็นที่เคยมองว่าเป็นข้อบกพร่องจะกลายเป็นบทละครอันศักดิ์สิทธิ์ของการเอาชีวิตรอดพวกมันจะกลายเป็นสิ่งที่บอกเล่าไม่ใช่เรื่องราวของความอ่อนแอแต่เป็นเรื่องของการล้มแล้วลุก แต่ละอย่างจะกลายเป็นหลักฐานว่าแม้จะมีบางสิ่งบางอย่างที่พยายามทำลายคุณแต่มันก็ล้มเหลว ความทุกข์ของคุณจะกลายเป็นหมึกที่ความเมตตาใช้ในการเขียนข้อความ เมื่อมีคนพบคุณตอนนี้เขาจะไม่ได้พบเจอแค่คนคนหนึ่งแต่พวกเขาจะพบเจอการดำรงอยู่ที่ถูกไฟเผาจนอ่อนลงแต่ยังคงอ่อนโยนมากพอที่จะจับมือใครบางคนผ่านความร้อนไปได้มีพลังอันเงียบงันที่ปรากฏออกมาจากซากปลักหักพัง คุณเริ่มเข้าใจชีวิตว่าชีวิตนั้นคือสิ่งที่มีระดับชั้นที่ลึกซึ้ง สิ่งที่เคยทำให้คุณโกรธตอนนี้ทำให้คุณถ่อมตัวลง สิ่งที่เคยทำให้คุณหวาดกลัวตอนนี้ทำให้คุณมั่นคงมากขึ้น ความเจ็บปวดไม่ใช่ตัวคุณอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นจุดอ้างอิงไม่ใช่ที่อยู่อาศัยแต่เป็นพายุที่คุณรอดพ้นมาได้และจะได้รับคุณค่าใหม่ๆเพิ่มเติมความสุขจะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นความสงบกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากขึ้นและความศรัทธาและความยั่งยืนที่แท้จริงไม่ใช่ความคิดที่คุณพูดถึงอีกต่อไป แต่เป็นพลังที่คุณพกพาไปที่ไหนต่อไหน คุณจะไม่ยึดติดอยู่กับความแน่นอนอีกต่อไปแต่คือการออกก้าวเดินด้วยความไว้วางใจ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่การประกาศตัวด้วยดอกไม้ไฟ แต่มันมาถึงอย่างช้าๆเกือบจะเงียบๆเมื่อคุณเริ่มตระหนักว่าคุณไม่ได้ตอบโต้ต่อความกลัวอีกต่อไป แต่ตอบสนองด้วยสติปัญญา พื้นที่ที่คุณเคยต้องการคำตอบตอนนี้คุณนำเสนอการดำรงอยู่ พื้นที่ที่คุณเคยเรียกร้องเหตุผล ตอนนี้คุณได้ขยายความเข้าใจ ผู้คนเริ่มฟังไม่ใช่เพราะคุณตะโกนแต่เพราะการดำรงอยู่ของคุณก็มีบางอย่างที่จะบอกด้วยตัวมันเองมันคือการไถ่บาปที่ได้เปลี่ยนท่าทางของคุณ คุณยืนหยัดไม่ใช่เพราะคุณไม่แตกหักแต่เป็นเพราะคุณเรียนรู้ที่จะออกก้าวเดินด้วยชิ้นส่วนต่างๆ คุณไม่ใช่เหยื่อของเรื่องราวของตัวเองอีกต่อไป แต่คุณได้กลายเป็นภาชนะแห่งพลังของมัน ซากปลักหักพังยังคงอยู่ที่นั่นแต่ถูกจัดเรียงใหม่เป็นสิ่งที่สวยงามบางสิ่งเป็นประโยชน์บางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลไม่ได้ลบประวัติศาสตร์ของคุณออกไป แต่มันมอบจุดมุ่งหมายให้แก่คุณในรูปแบบใหม่ และในตอนนี้ทุกก้าวที่ก้าวไปข้างหน้าก็จะกลายเป็นการประกาศตัวอย่างเงียบๆว่าการแตกหักไม่ได้ทำให้ฉันจบลงแต่มันช่วยให้ฉันมีความพร้อม สิ่งที่เคยเป็นเรื่องราวของการเอาตัวรอดเริ่มแผ่กระจายออกไปนอกขอบเขตของชีวิตคุณ คุณได้กลายเป็นแสงสว่างนำทางไม่ใช่เพราะคุณตั้งเป้าหมายที่จะเป็นแต่เพราะคุณเดินผ่านเปลวไฟและไม่สูญเสียแสงสว่างของตัวเองไปหมดสิ้น ผู้คนไม่ได้ถูกดึงดูดไปที่ความสมบูรณ์แบบของคุณแต่ไปที่การดำรงอยู่ของคุณตอนนี้มีแรงโน้มถ่วงอยู่ในพลังงานที่คุณมีอยู่เป็นอำนาจที่เงียบงันซึ่งไม่จำเป็นต้องประกาศตัวเอง คุณไม่ได้พูดในฐานะคนที่อ่านเกี่ยวกับพายุแต่ในฐานะของคนที่เคยยืนอยู่ในตาพายุ คุณอาจร้องไห้ผ่านสายลมและสามารถโผล่ขึ้นมาในขณะที่ยังหายใจได้ แสงสว่างที่อยู่ในตัวคุณตอนนี้ถูกหล่อหลอมขึ้นในความมืดและที่มาของมันทำให้เกิดความรู้สึกที่แสงสปอตไลท์ไม่อาจทำได้ เสียงที่เกิดจากความเจ็บปวดนั้นมีน้ำหนักที่ชัดเจนมันแบกรับบางสิ่งที่ไม่มีใครแตะต้อง ความเห็นอกเห็นใจที่ปราศจากความสงสารความจริงที่ปราศจากความเหนือกว่า เมื่อคนอื่นมองเห็นชีวิตของคุณพวกเขาจะไม่เห็นคนที่หลีกเลี่ยงต่อการล้มพวกเขาเห็นคนที่เรียนรู้ที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง และด้วยเหตุนั้นเรื่องราวของคุณจึงกลายเป็นกระจกเงาที่คนอื่นสามารถมองหาการเยียวยาต่อตัวเองได้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจสิ่งที่คุณแบกรับไว้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ว่าคุณต้องแลกอะไรมาแต่ผู้คนที่ถูกกำหนดไว้เพื่อให้มาพบคุณพวกเขาจะรู้เรื่องนี้และเมื่อพวกเขารู้แผลเป็นของคุณก็จะพูดภาษาของบาดแผลเงียบๆของพวกมันเอง การเป็นแสงสว่างนำทางมิได้หมายความว่าคุณมีคำตอบทั้งหมดแต่มันหมายถึงการเต็มใจที่จะส่องแสงแม้ในขณะที่ความมืดพยายามดับแสงคุณ มันหมายถึงการปฏิเสธสิ่งที่จะผ่านมาของคุณเพียงเพื่อให้ดูดี รอยร้าวในรากฐานของคุณจะไม่ใช่จุดอ่อนอีกต่อไป แต่จะเป็นหน้าต่างที่แสงสว่างสามารถเล็ดลอดเข้ามาได้ คุณไม่ต้องการเวทีเพราะการดำรงอยู่ของคุณคือข้อความโดยที่ไม่ต้องพยายาม คุณได้กลายเป็นคำเชื้อเชิญให้คนอื่นรู้สึกเพื่อเยียวยาตัวเองและกลับมาเชื่อมั่นอีกครั้ง จักรวาลไม่ได้ใช้ความสมบูรณ์แบบของคุณเพื่อเข้าถึงโลกแต่ใช้การไถ่บาปของคุณ คุณได้กลายเป็นหลักฐานว่าการเยียวยาเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ การเติบโตเป็นเรื่องจริง และความเจ็บปวดไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ในขณะที่คนอื่นๆ พยายามซุกซ่อนอดีตของตัวเองเอาไว้ด้วยความอับอาย แต่คุณกล้าถือมันเอาไว้ให้เป็นเสมือนคบเพลิง เพราะคุณรู้ดีว่าในค่ำคืนที่คนอื่นยังคงเดินอยู่ สิ่งต่างๆที่เคยเกือบทำลายคุณ แต่บัดนี้มันได้กลายเป็นแผนที่ให้คนอื่นเดินตามแล้ว คุณไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่คุณคือหลักฐานว่าเส้นทางนี้มีอยู่จริง โดยสรุปแล้ว ความเจ็บปวดเมื่อมองผ่านสายตาของความเป็นนิรันดร์จะไม่มีความหมายอีกต่อไป มันกลายเป็นเส้นทางที่บุคคลคนหนึ่งใช้ เพื่อได้รับการขัดเกลาถ่อมตน และได้รับการมอบหมายบางอย่างมาให้ จักรวาลไม่ได้ทำให้คุณเจ็บปวดเพื่อทำลายคุณ แต่มันกำลังสร้างคุณให้เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเดิม จริงกว่าเดิม และมั่นคงกว่าเดิม ดังนั้น หากคุณกำลังเจ็บปวด กำลังลังเลสงสัยในคุณค่าของตัวเองในเงามืด โปรดจำไว้ว่าความมืดมิดที่คุณเดินผ่านในวันนี้ อาจกลายเป็นพื้นที่ที่รากของคุณกำลังหยั่งลึก และเมื่อคุณลุกขึ้นมาได้ คุณจะเข้าใจว่าความเจ็บปวดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของทุกๆสิ่งที่คุณถูกกำหนดมาเพื่อที่จะเป็นต่อไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามมาจนจบ ฝากกด subscribe กับช่อง Book for Life แล้วกลับมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆได้ในทุกๆวันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ